สอง สเต็ปโยคะคลายตึงเครียด ก่อนที่เราไปฝึกกันฝากทุกคนกดใจกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นกำลังใจให้ครูด้วย และถ้าคุณฝึกตามแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไง เม้นมาบอกครูด้วยนะ เราใช้ท่านั่งเหมือนท่าเทพธิดาเลยค่ะ ทุกคนบีบเข่าบีบขาเข้ามาหากันนั่งทับส้นเท้าไว้ แล้วห้อยแขนสองข้างไว้ข้างลำตัวสบายๆ สเต็ปที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะฝึกโค้งหลังค่ะหายใจเข้า นึกถึงตัวเรากลมเหมือนลูกบอลนะคะ เก็บคางเข้ามาหาหน้าอก เก็บซี่โครงเข้าไปแล้วม้วนตัวลงไปโดยที่สะโพกเนี่ยติดส้นเท้าไว้ ให้หน้าผากเกือบๆลงไปหาเข่าก็พอไม่ต้องลงไปสุดหายใจออกค้างไว้ตรงนี้ เน้นในการบีบหน้าขาเข้ามาหากันเป็นการคลายตึงที่กระดูกสันหลัง บีบหน้าขาไว้สะโพกติดส้นเท้าไว้แล้วคุณม้วนตัวขึ้นมา ไล่กระดูกสันหลังขึ้นมาจนศีรษะขึ้นมาเป็นสิ่งสุดท้าย แบบนี้เรานับเป็นหนึ่งครั้งให้ทุกคนทำ สามถึงห้า รอบ พอครบรอบสุดท้ายแล้วจังหวะที่เราโค้งตัวลงไปค่ะทุกคน ลงไปสุดเลยเริ่มเชยคางเล็กน้อย
เข่าอาจจะแยกสักนิดนึงและให้ทุกคนวางหน้าผากลงไปท่านี้คุณจะรู้สึกตึงๆบริเวณต้นคอ บางคนจะรู้สึกร้อนเผาๆบริเวณใบหน้า บางคนจะตึงจนถึงกระบอกตานะคะ เป็นการคลายตึงเครียดช่วงคอบ่าไหล่ ทำให้คุณนอนหลับสบายมากขึ้น ร่างกายผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ
และนี่คือ สอง สเต็ปในการคลายหลังและทำให้คุณนอนหลับสบายมากขึ้น หัวใจสำคัญก็คือค่อยๆเข้าท่าทีละสเต็ปผนวด